อ่าใน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเขาเริ่มก่อสร้างหลังคาตรงนี้นะครับเป็นหลังคาไม้ ก็เมื่อปีที่แล้วไม่มีนะครับเมื่อปีที่แล้วยังเป็นโล่งๆอยู่เลยนะครับ ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทางเข้าวัดขุนสมุทรทาวาสเนี่ยก็ได้ก่อสร้างหลังคาทางเดินนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยวันที่ผมมาแรกๆเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นหลังคาครึ่งหนึ่งแล้วครับถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยมาหลังจากนี้นะครับก็คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแน่เลยนะครับวันที่ผมมานี่ก็คือเดือนพฤษภานะเขาสร้างไปเกือบครึ่งแล้วครับเดี๋ยววันนี้ลองมารับชมบรรยากาศโดยรวมๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเช่นไรครับไปกันเลยนะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับในช่อง PK travel for you นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดขุนสมุทรทาวาสนะครับหรือว่า ชุมชนขุนสมุทรจีนนะครับนี่ เห็นไหมเห็นป้ายไหม วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาเดินสำรวจแล้วก็อัปเดตกันที่ วัดขุนสมุทรทาวาสนะครับว่าบรรยากาศปัจจุบันเป็นเช่นไรนะครับอืมและนี่ก็คือบรรยากาศทางเข้านะครับนี่แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ก็จะมีร้านค้าตรงนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศปัจจุบันกันหน่อยนะครับ
ข้างในมีร้านอาหารนะคะเข้าไปได้นะคะ
อันนี้เป็นป้ายวัดขุนสมุทรทาวาสนะครับ
เอาละแถมหมอยก็พอจะทนแล้ว พอปะล่ะ
อ่าใน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเขาเริ่มก่อสร้างหลังคาตรงนี้นะครับเป็นหลังคาไม้ ก็ เมื่อปีที่แล้วไม่มีนะครับเมื่อปีที่แล้วยังเป็นโล่งๆอยู่เลยนะครับ ก็เริ่มมีเสามาปักตรงนี้ครับแล้วเขาก็เอารั้วออกนะปีแล้วเป็นรั้วนะครับ ปีนี้เป็นหลังคา แบบนี้เลยครับ คือทางเนี้ยเวลาฝนตกนะครับเราเดินลำบากมากเลยเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับที่นี่ชื่อเต็มๆของเขาก็คือวัดขุนสมุทรทาวาสนะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาจะเรียกว่าวัดขุนสมุทรจีนเพราะว่าสมัยก่อนมันจะมีการค้าการขายสำหรับคนจีนนะครับล่องเรือมาก็จอดแถวๆนี้นั่นเอง นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปกันพอสมควรนะครับ <laughs> ก็ถึงแล้วนะครับนี่อันนี้สุดทางแล้วนะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับถ้ามันมีน้ำมันขึ้นนะครับน้ำมันขึ้นมาตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินไปรับชมบรรยากาศได้ครับ นี่อันนี้มาเป็นจุดชมวิวนะครับเราจะเดินอ้อมก็ได้นะเดินอ้อมรับชมบรรยากาศนะครับหรือว่าจะตรงไปทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่เขาก็จะมี เขียนเอาไว้ครับว่าทางเดินชมวิว คุณผู้ชมจะแวะไหว้พระก่อนก็ได้นะครับเนี่ยพระหรือว่าไหว้สังฆทานนะครับทำบุญอะไรก็ดีครับตรงนั้นก็จะมีอยู่ นะครับผมซูมไปนะเห็นไหมครับตรงนั้นก็จะเป็นจุดจำหน่ายสังฆทานนะครับอ่า มาครั้งแรกก็ผมแนะนำให้ทำบุญไหว้สังฆทานด้วยนะครับว่าจะดีมากๆเลยเห็นไหมครับก็ เขายกพื้นสูงขึ้นเห็นไหมครับเมื่อก่อนนะไม่เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนอยู่ติดติดพื้นเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้คือน้ำมันกัดเซาะ รุนแรงครับ มันก็ต้องยกขึ้นนะครับทำบุญ หินดินทรายปูนนะครับนี่ ทำบุญหินดินทรายปูนได้ครับ ทำไมถึงเป็นหินดินทรายปูนก็เพราะว่าเขาจะได้เอาเอามาถมที่บริเวณนี้นะครับเพราะว่าใกล้จะจมอยู่แล้วนั่นเองในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจุดใหม่ที่เพิ่มเติมมาก็คือตรงนี้ครับก็จะมี โลมานะครับโลมาสีชมพูนี่ ซูมไปหน่อยนะ นี่ครับแล้วก็จะมีที่นั่งครับตรงนี้ นี่ที่นั่งตรงนี้ครับ นี่โลมาสีชมพูครับตอนนั้นที่เรามากันเนี่ยก็จะมีจุดเช็คอินตรงนี้แค่ที่เดียวนะครับเรายังไม่มีอะไรเลย นี่ ดูสิ จุดเช็คอินของเขายังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี ตัวหนังสือเพิ่มมาใหม่เฮ้ยแผ่นดินหายไปไหน อันนี้นะครับอย่างที่ว่าไปนะครับถ้ามาแล้วก็สังฆทานกันหน่อยนะครับ ก็ บริเวณรอบๆครับให้ดูกันรอบๆเลย ครับนี่ ดูกันรอบๆครับ คุณผู้ชมจะเดินชมวิวตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย แล้วแต่ก็ขึ้นไปวงศาลงศาลาได้ครับห้องน้ำเขาก็จะค่อนข้างจะเยอะเลยนะ เยอะเลย อาบน้ำก็ได้นะครับ ปึ๊บ ทางเข้าไป ก็เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปข้างบนกันด้วยนะครับรอบที่แล้วผมไม่ได้ขึ้นไปนะเดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปด้วยนะครับ อืมปึ๊บ ดูซิว่าเป็นยังไง เหมือนเดิมหรือเปล่าครับตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังเหมือนเดิมอยู่ อืมเรามาดูช่วงจังหวะน้ำลงกันหน่อยเป็นยังไงนะครับ นี่ เหมือนเดิม น้ำแห้ง วิวนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม นี่ครับ อู้ยน้ำแห้งมาก อายามีหอยด้วยหอยลายเหรอ ผู้ชมหอยลายเออ เห็นไหมครับหอยลายหอยลายเออไม่รู้เขามาเขากินหรือเขามาเททิ้งนะครับกินเสร็จแล้วเขามาเททิ้งตรงนี้ป่ะเนี่ย หรือว่ามันมีหอยลายจริงๆเออ ที่นี่ก็สามารถร่วมบริจาคหินดินทรายปูนได้นะครับเพราะว่าที่นี่มันกำลังจะจมน้ำนะครับกำลังจะจมน้ำฉะนั้นใครมีจิตศรัทธานะครับนอกเหนือจากเงินหรือว่าปัจจัยอื่นๆสิ่งของข้าวของอะไรอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถ เอาหินดินทรายปูนอะไรพวกนี้มาบริจาคได้นะครับเพราะเขาจะได้เอามาสร้างแล้วก็ถมกันแบบอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเห็นปะ เนี่ย ถมกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังของผมนี่ด้านข้าง เขาได้ ถมกันแบบนี้เลยนะครับเพื่อป้องกัน การ กัดเซาะนะครับของป่าชายเลนนะที่จะลุกล้ำเข้ามา และนี่คือกุฏิเจ้าวาดครับสมัยก่อนนะ <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมทุกคนยังไม่มีการทำอะไรนะครับปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ปีนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่านี่ หาหอยอะไรอะพี่
หอยแครงครับผม
โอ้หอยแครงเหรอครับ
ใช่
แข้งเหรอ
ใช่
โอ้ดู
ให้หนูไหม
<laughs> พี่เขาก็สาวไอ้ตากแดดหาว่า โอ้
พวกจัมโบ้พวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวที่ว่าเดินไกลหน่อยนู่น <laughs> แต่ดียังมีหินเดินง่ายหน่อย
นอกนอกจากหอยแครงแล้วมีมีมีอย่างอื่นไหมครับ
มีก็มีหอยบางคู่
โอ้หอยแมงภู่
บางทีก็มีปูลงปูเลเงี้ยทำเข้าตามซอกหินอย่างเงี้ยก็มีปูเล
อ๋อ
ปูเลก็มีเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเข้าตามซอกนะ
ใหญ่แค่ไหนอะพี่ปูเล
ส่วนมาก ก็ปูปูเลปูดำมาพี่
อ๋อปูดำเหรอ
ที่เราเห็นไง
ใช่แต่เขาเรียกปูเล
ได้ไซส์ไหม
อ๋อ
อ๋อบางทีก็ครึ่งโลสี่ขีดบางทีก็โลนึงแล้วแต่
ก็กินได้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
มีไข่ไหม
นี่มีไข่พี่เนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยเด็กเขาไม่ปล่อยเลี้ยงอีกทีแล้วก็มาเป็นรุ่นเนี้ยแล้วก็
มันกินได้หน่อย
จับขายก็มาเป็นรุ่นนี้นี่นี่รุ่นนี้
อ่า
อืม
เดี๋ยวเขาต้องไปเลี้ยงต่อ
ใช่
รีบๆมานะครับเนี่ยก่อนที่มันจะแบบไม่มี พื้นที่ให้เราเดินนะครับกัดก่อนไปหมดแล้วนะดูสิ ข้างข้างบนขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นได้ครับ
ตรงไหนเอ่ย
ทางลาดเนี่ย
อ๋อทางลาดตรงนี้นะครับ
ใช่แต่รองเท้า
ขอบคุณครับ นี่ไงทางลาดตรงนี้
คือทางลาด
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ครับทางขึ้นนะ
แบบนี้ไม่ให้เข้า
ก็มีขึ้นมีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีมันจะขึ้นข้างบนไม่ได้นะ
มันตัน เออ ถ้าตรงนี้มันตัน อ๋อแล้วขึ้นทางนี้นะครับ จะมีทางลาดขึ้นไป
ไปเป็น
อ่าจะเป็นแบบนี้เลย
แล้วปีนหลังคาได้นะครับ
ถ้าน้ำท่วม
โอ้แดดดีเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนแรกไม่มีแดดเลย
เออตอนแรกไม่มีแดดเลยอันนี้มีแดดละก็ นี่นะครับเป็นไม้แกะสลักนะ สวยคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวดูดู สวยมากครับคุณผู้ชมก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ พระพุทธชินราช สวยมากครับ อย่าลืมขึ้นมาไหว้พระด้วยนะ กระรอกบินนะครับ ยอดมาก
พุงหน่อยสิลูก ว้าวพุงหนูว้าวว้าวว้า
โอ้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ว
มือเหมือนคนเนี่ยมือคนเนี่ย
โอ้ยลูก หนูน่ารักจังเลยค่ะ ไปไปหนูน่ารักจังลูก
ถ้ามันคุ้นมันกระโดดเลยอะ
อืม ยิ้มยิ้มด้วยตายเลย
มือมันเหมือนคนเนี่ยมือ
พี่ไม่ต้องพา
ไปเปล่า ขอจับหน่อยนะ เอาไป โอเคโอเค
วิตัวนุ่มมาก
แต่ถ้า กลางวันมันจะนอนอย่างเงี้ยเป็นสัตว์นอนถ้าเป็นกลางวันนอนทั้งวัน
นุ่มมากเลยลูก เขาไม่กัดใช่ไหมคะ
เหมือนเขาเป็นสัตว์
ไม่กัด
ไม่กัด
กลางคืนนะฮะ
แต่กลางคืนเนี่ยเล่นทั้งคืนเนี่ย
อืม
อืม
ใช่
เออน่ารักมาก
ไปไหน
โอ้ยหนูอยากกลับหาแม่ ไม่ไปเหรอลูกไปไหมคะตัวผู้ตัวเมียคะ
ไอ้ต้นเนี่ย
ผิวมันแบบ
เออตัวเมีย
นุ่มมากอะ
เขาเป็นแฟนกันเหรอพี่
ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวัดขุนสมุทรทาวาสนะครับหรือว่าขุนสมุทรจีนก็บรรยากาศโดยรวมๆในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะใครมีโอกาสนะครับใครมีเวลาว่างก็ลองมาสัมผัสกับ วัดที่นี่ดูสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่วัดจะหาย แล้วก็จมน้ำไปนะครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีนะครับ หรือว่าภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี้ เราอาจจะไม่ได้เห็นก็เป็นไปได้นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมานะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย วานบูด้า
ไปหาหมอบ้างนะเราอะ
<laughs> ก็เหมือนสวนสนน่ะเหมือนสวนสนปฏิพัฒน์ แต่รู้สึกว่าจะไซส์เล็กกว่าหรือเปล่าหรือว่าไซส์เท่ากันก็ไม่แน่ใจ
เล็กกว่าว่า